เบิ่งนี่เด้อ ปลากะมังก็ได้อะ ปลาสร้อย
ปลากะโปงติ
ครับ
ปลากะมังติ
เอ้า แต่บ่แม่นปลากะมังที่เขาเอิ้นกันน่ะ
เนี่ยติ
ครับ
เนี่ย
ครับ
อ๋อ บ่แม่นปลากะโปงเด้อ
ทางบ้านเขาเอิ้นตาโป บ้านอื่นเขาก็เอิ้นอย่างอื่นไปอีกเด้
เนี่ย
ครับ
ผักเน่า ผักคะ ผักอมเนี่ยว่าติ
ผักสะอม ผักกะหยัง ผักเน่า บ้านเขาเอิ้นผักเน่า คนไทยเอิ้นสะอม แล้วอีก
ผักคะ
ทางอื่นเขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งไงเนี่ย
เขาเอิ้นผักคะ
มีทางไปบ่นะทางนั้นน่ะ
ไปมุ่นแล้ว
ครับ
โอ้ย ยังไม่ดึง เครื่องมือนั่น ตั้งแต่ 4 โมง 5 โมง
เนาะ
วันนี้
โอ้ น้ำขึ้นหลายเติบอะเนาะ ว่าดีนี่
มันลงไปเมื่อวานนี่ เมื่อก่อนมาที่นี่ เมื่อวานไม่ มันนี่ลงไปแล้ว
ครับ
ลงหลายแล้วมั้ง
โอ้ แสดงว่าบ่อนนี้น้ำเลิกเนี่ยบ่ ครับ พอได้อยู่ครับ โอ้โห ขึ้นนะ ตัวใหญ่ๆ จักตัวเด้อนะ เบ็ด เอาเบ็ดสามง่ามติ
มันมีสามง่ามเนาะ
ยายพุ่นเดี๋ยวได้หลายบ่ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่ง ครับ เดี๋ยวก็ได้ครับยาย คือๆ ว่าติ <laughs> คันบ่ดึงมันก็คือๆ คือๆ สิได้
ค่อยๆ เอาเงียบเงียบเลย
มันก็บ้วนจังวะ
เข้ามาถึงเสื้อ เอาไปยก ไปดึงพักนึงก็ยึก
เงียบๆๆๆ เนาะ ปูเหรอ บ่ อันนั้น
ทำมันลุกลง ทำมันว่าบ่เห็นหญ้า ทำลงได้
หญ้าก็สิเบิดแล้วติ
ยายอยู่หั่นก็บ่ได้หลายเด้อ ตอนนั้น
เด้
คนแก่น่ะ กลับไปป้าผู้เดียว
โอ้ สิไปซุ่มเบิ่งกัน
ซุ่มเบิ่งเลย ป่าอยู่กันใกล้คนหลายตัว
บ่ใครตอดอะเนาะ
โอ้โห ก็ไปถึงแล้วก็
ครับ
โดน วางแต่ปลาสิบกว่าถุง
เนอะ
บ่เคย
แล้วเรามื้อได้หลาย ได้เต็มกระติกนอนบ่
เพิ่นบ่ปลาบ่นี่น่าขึ้นนะ เพิ่นน่ะ เขาเพิ่นฝากอะ ฝากที่กินเด้อ
ครับ
มันเหมือนใกล้เข้าอยู่ จักหน่อยยังเหมือนเข้าจะมันเดี๋ยว บ่เข้ายัง
ปลามันบ่เข้า ครับ
อ้อยมันก็บ่นั่นน่ะ ปกติอ้อยป่านี่ ขนาดนั้นเราอ้อยป่านี่ที่เป็นป้าป้ามาดิ
เป็นแพมาเลยบ่
อ้อยมันก็บ่มานะ
บ่แม่นยามมัน
ลมพัดอยู่ก็แม่นปลาตก โอ้ย
ยายก็ได้ติ เออ
เห็นว่าก็ได้หลายกับอยู่เหนือบ้านปลากาปูเนี่ย
นี่ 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 ปลาขะแยง ปลานิ้ว ปลานิ้ว ปลามือ ฮ้องจากเลยเนี่ย
โดนนะตรงนั้น โอ้ มันก็เคยนะ แต่ละมื้อนะ
<laughs> ตาเร็วนี่ยาย ของนึงเอาคันนี้อยู่แม่นติ อันนี้เมียขี้กุญแจติ
เมียขี้เดือนน้อยนะ ว่ายายจะมาได้ว่า
ครับ
คือเขานะ ตัวน้อย
ครับ เอ๊ะ หน้านี้เพิ่นบ่เฮ็ดกันติ หรือยังบ่ถึงยามเฮ็ดก็ ปั้นแช่ไว้ติ
วันนี้รถปั้นข้าวปั้นนากันนะ ดังกันระเบิดเล้งเบิดเนื้อวานเนี่ย เบิดไงนะ
ปั้นอยู่ไหนครับ
ปั้นอยู่นำบ่เนี่ย
โอ้ มาปั้นเนี่ยติ
เออ วานเนี่ย
โอ้ แสดงว่าเฮ็ดใส่ข้าวนาปังติ
นาปัง
บ่
เขาก็ปั้นกันวานนี่นะ
เพราะว่านาปีมันหั่นเราเด้วะ มันใหญ่กันเบิดแล้ววะ หั่นน่ะ เฮ็ดใส่นาปังเนี่ย
นางนี่ก็งูโดดไว้เลย พาดมันนี่ก็เลยลูกปลา
งูหยัง
งูป่า
โอ้ บ่มีพิษดอก งูป่า ยกเว้นแต่งูเห่า งูคอพริกหั่น งูคอแดงๆ น่ะ
เข้าบ้านสองข้อแดง
ครับ เอายาย ยกให้เบิ่งจักเทื่อเด้ <laughs> มันหัวตอด
อยากยกจังได๋นะยาย มันมีที่ไหนโดน เขาก็เอา
เพียรเอานะครับ
เอา
แม่น ออกหากินยังมีหมู่มีพวกคุยแด่บ่ ได้ออกกำลังกายแด่
อยากจะนั่งอยู่ที่ แม่ตัวดีเถอะ
เอา จัดไป นี่หนึ่งลักเนี่ย ปลาน้อยไหม ว่าแต่ปลาน้อย ปลาน้อย ดึงจู๊ดไปซะ
ปลาใหญ่มันก็ตอดแห้ง
ค่อยๆ กินน่ะเนาะ
ค่อยกิน จักก็แม่นปลา
ปู โอ้ ปู
ปู ปูเอาแง่งๆ เลยนะ
คันดึงเข้าฝั่งอะปู
ปูเข้าปลาให้บ่เข้า
โอ้ย
ไม่ต้อง มันก็กินดีนะ โอ้ย เอาไหม
เสียดาย
เอาขึ้นก่อนนะ เอาไหม เดี๋ยวนี้ก็เด้อ
เสียดายอะยาย
ให้มันก็เงียบไปบ่ มันค่อยนุ่ยๆๆ
ครับ
อย่างนี้ ปลาเนี่ย
เห็นเป็นตัวสีดำเลยเนาะ
ทำประกอบเพราะว่าจะมากินรถ
ครับ
ลุงอยากจะคนลุง
อะไรครับ ก็มียายละคนเดียวอะตรงนั้น แล้วก็ไปปู๊น พอหลายแท้ ครับ เอา ดึงอีกสักเทื่อเด้อ
บ้านก็จะให้หลานเรียก กดหลัง นั่งไงนะ กดก็พวกโคตรหนูย้ายค่อยอ่ะ เดี๋ยวไปเขาเรียกให้ทุกมื้อนะ เพลงมานะ ลูกยายจะไปนั่งลานเลยเว้ย ครับ โอ้ย ไปทางไหนวะ มาไปอยู่ที่บ้านก็นั่งด้วยกันนะวะ นั่งน้อยๆ หลายคนข้ามนี้ มันน่าที่เข้าไปเลย อันนี้ก็ฟัง
เอาไปแล้วเด้อครับ ครับยาย ขอบคุณหลายๆ ครับ เบิ่งอีกสักเทื่อได้ปะ
พอได้กินเนี่ย
มีไข่ปลาอันไข่ใหญ่
โอ้ย เนี่ย มันจะกินไม่ค่อย